ยุคสมัยหนึ่งหลายสิบปีมาแล้วครับ เมืองไทยได้รับการส่งเสริมให้เลี้ยงสัตว์เศรษฐกิจ จำพวกเป็ดไก่หมูและก็กระต่าย โดยใช้อาหารที่มีตามธรรมชาติเช่นต้นกล้วยรำข้าว ผักบุ้งไทยไส้ปลาที่พ่อค้าแม่ขายเขาทิ้งแล้วในการเลี้ยงดูพวกมัน ผักบุ้งกับหญ้าขนสำหรับเลี้ยงกระต่าย ต้นกล้วยทั้งต้นที่เราเองปลูกไว้ตัดเครือแล้วก็นำต้นกล้วยมาหั่นซอยละเอียด คลุกปนกับรำข้าวและไส้ปลาสดใหม่เลือดยังแดงๆ สำหรับเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ ส่วนหมูก็รำข้าวผสมกับต้นกล้วยหั่นหยาบ ด้วยวิธีดังกล่าวต้นทุนในการเลี้ยงจะไม่สูง เวลาหาสัตว์เศรษฐกิจมาเลี้ยงนี่ไม่มีปัญหาหรอกแต่ปัญหามันจะเกิดขึ้นเมื่อถึงเวลาที่เราจะเป็นฝ่ายกินมันน่ะนะ ชาวบ้านนิยมกินเป็ดกินไก่ แต่ถ้าจะให้เชือดเองกินเองไม่ไหวหวาดเสียว และกลัวจะเป็นบาปเป็นกรรมติดตัวต่อไปยันชาติหน้าเรื่องของเรื่องก็เลยต้องมีนักฆ่ามืออาชีพเอาไว้จัดการกับสัตว์เศรษฐกิจเหล่านั้น ที่อำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีสมัยที่ยังไม่มีถนนตัดจากกรุงเทพไปถึงขลุง ถนนน่ะเพิ่งมีแค่จังหวัดชลบุรีส่วนที่เลยเมืองชลออกไปนะอยู่ในโครงการก็มีแต่ทางแดงๆเท่านั้นแหละ ขลุงเป็นแหล่งใหญ่ของโรงงานฆ่าสัตว์แห่งหนึ่งแต่ทางโรงงานก็มีเพชฌฆาตมือหนึ่งกับมือสองเตรียมไว้รองรับ สำหรับการฆ่าสัตว์อยู่แล้ว เพชฌฆาตหัดใหม่จำพวกมือสามมือสี่แล้วก็ต้องรอจนกว่ามือหนึ่งมือสองจะเลิกหันไปทำอาชีพอื่นถึงจะมีโอกาสก้าวขึ้นเป็นเพชฌฆาตสัตว์สมใจนึก นายเทียมเนี่ยเป็นหนุ่มฉกรรจ์ร่างสูงใหญ่หน้าสี่เหลี่ยม ตาสีเหล็ก เดิมทีมีบ้านพักอยู่ชายป่าใกล้ๆพรมแดนไทยเขมรบริเวณอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราด วันหนึ่งมีเรื่องวิวาทบาดหมางกับชายฉกรรจ์ตำบลใกล้กัน นายเทียมเป็นคนเก่งด้านมีดสั้น ใช้มีดสั้นสู้กับดาบยาวของฝ่ายตรงข้ามปรากฏว่าดาบยาวทำได้แค่ฟันเข้าที่แผ่นหลังบาดแผลไม่ลึกนัก แต่มีดสั้นของนายเทียมนะเสียบคอทะลุท้ายทอย คมมีดตัดเส้นเลือดเลือดใหญ่และหลอดลมคู่อริตายคาที่ เหตุการณ์นี้ไม่มีใครแจ้งความชีวิตชาวบ้านป่าในอดีตอยู่กันอย่างคนจริง เอ็งฆ่าแกงญาติพี่น้องฆ่าประเดี๋ยวก็จะมีคนตามไปแก้มือแทน พรรคพวกเพื่อนพ้องของคู่อริมีเป็นจำนวนมาก นายเทียมเห็นจะเป็นอันตรายก็เลยบุกป่าฝ่าดงมาพักอาศัยอยู่กับพวกพวกแถบถิ่นอำเภอขลุง พวกจะฝากเข้าทำงานในหน้าที่เพชฌฆาตเพราะเห็นว่านายเทียมเป็นคนใจถึงเรื่องฆ่าแกงถือเป็นเหตุการณ์ปกติในชีวิตประจำวัน แต่ก็ยังติดขัดอยู่ตรงที่เพชฌฆาตเดิมๆทั้งสองนายยังทำงานได้ดีมีคุณภาพ อยู่ๆเจ้าของโรงฆ่าจะยัดเยียดคนนอกเข้าแทนคนเดิมก็ดูจะกระไรอยู่ นายเทียมก็ต้องเข้า ทำสวนช่วยเพื่อนไปพลางๆก่อนซึ่งก็ไม่ถูกกับจริตไม่ตรงกับนิสัยของเขา ต่อมามีพวกพวกกันไปทำงานในเมืองหลวงวันหนึ่งล่องเรือเลียบชายฝั่งอ่าวไทยมาเยี่ยมบ้าน ครั้นพบเจอนายเทียมรู้ว่านายเทียมกำลังมองหางานเหมาะๆทำก็เลยชี้แนะให้โดยสารเรือคนไฟไปกรุงเทพ เพราะเวลานั้นที่กรุงเทพและปริมณฑลเขาส่งเสริมให้เลี้ยงสัตว์เศรษฐกิจแต่ยังขาดแคลนเพชฌฆาตมืออาชีพอีกมาก ถ้านายเทียมไปอยู่เสียที่กรุงเทพชีวิตจะจำเริญชีวิต จะรุ่งโรจน์ในเร็ววัน พรรคพวกที่ขลุงก็เลยลงขันออกทุนค่าเดินทางและค่าที่พักให้นายเทียมล่องเข้าเมืองหลวง ถึงแล้วก็ตะเวนหาห้องเช่าพักอาศัยในราคาถูกๆที่ย่านชานกรุง หลังจากพักพอหายเหนื่อยนายเทียมก็ตะเวนไปตามถนนสายต่างๆซึ่งชั่วโมงนั้นมีเยอะกว่าต่างจังหวัดก็จริง แต่ก็ไม่ยั้วเยี้ยสลับซับซ้อนอย่างถนนในสมัยปัจจุบันเรียกว่าเดินแล้วก็กลับที่พักได้อย่างถูกต้องไม่หลงเตลิดหายไปไหนเป็นอันขาด ถ้าบ้านใครเลี้ยงสัตว์เศรษฐกิจไว้ที่ใต้ถุนเรือนคือย่านชานกรุงสมัยนั้น ตึกรามสูงเสียดฟ้ายังไม่มี ชาวบ้านปลูกเรือนที่พักเป็นเรือนไม้ใต้ถุนสูง คล้ายๆตามชนบทห่างไกลความเจริญในพศนี้ หรือว่าไม่งั้นก็เลี้ยงไว้บนลานดินข้างตัวบ้านนายเทียมก็จะร้องบอกเสียงดังฟังชัดว่ารับจ้างฆ่าสัตว์จ้าราคากันเอง วิธีร้องตะโกนของนายเทียมเลียนแบบมาจากพวกหาบเร่ซื้อของเก่าจำพวกขวดเปล่าหนังสือพิมพ์เก่า ที่เดินเข้าเดินออกตามตรอกซอกซอยแล้วก็ร้องตะโกนเป็นระยะระยะมีขวดมาขายครับมีขวดมาขาย ชาวบ้านได้ยินแล้วถ้าสนใจจะฆ่าสัตว์ที่เลี้ยงไว้กินเป็นอาหารก็จะร้องเรียกนายเทียมไปตกลงเจรจากัน นายเทียมคิดง่ายๆว่าสัตว์เล็กสัตว์น้อยเช่นกระต่ายเป็ดไก่ปลานี่จะเรียกราคาถูกๆคือปาดคอทีเดียวสัตว์เหล่านั้นก็เลือดสาดตายคาที่อย่างง่ายดาย แต่ถ้าเป็นสัตว์ใหญ่จำพวกหมูวัวควายก็คิดราคาแพงหน่อยเพราะว่าเจ้าพวกนี้แข็งแรง จับมัดยากเวลาใช้มีดดาบแทงถ้าแทงผ่านซอกขาคู่หน้าไม่ทะลุตัดขั้วหัวใจ มันจะอาละวาดดิ้นรนเป็นการใหญ่การตามซ้ำดาบสองถือเป็นงานช้างทีเดียว การมาปรากฏตัวของนายเทียมนับว่ามาถูกที่ถูกเวลาก็เลยได้รับการต้อนรับจากชาวบ้านอย่างอบอุ่น สามารถตระเวนฆ่าสัตว์ได้เงินเป็นกอบเป็นกำและฆ่าจนรังสีอำมหิตแผ่ซ่านจากทุกอนูเนื้อบนร่างกาย แค่เดินผ่านหน้าบ้านที่เขามีสัตว์เลี้ยงไม่ว่าจะเป็นหมาเป็นแมวหมูเห็ดเป็ดไก่ เจ้าพวกสัตว์ที่สัมผัสกลิ่นนายเทียมโชยมาแต่ไกลชรอยมันจะสัมผัสได้ถึงรังสีมฤตยูคือความตาย หมาจะวิ่งหางจุกก้นไปหลบนิ่งอยู่ในที่ลับตา แมวก็จะเพ่นแผลวขึ้นหลังคาเรือนกระโจนหนีไปอยู่ในที่ไกลลิบ เป็ดไก่กำลังร้องกาบกาบกระตากกระตากจะหุบปากนิ่งยืนตัวแข็งทื่อ และอย่าว่าแต่สัตว์ที่มีประสาทสัมผัสว่องไวแม้กระทั่งเด็ก แปดถึงสิบ ขวบ เห็นหน้าสี่เหลี่ยมในตาสีเหล็กของนายเทียมแวบเดียวบางรายถึงกับเข่าอ่อนล้มก้นกระแทกดินเอาง่ายๆด้วยเหตุนี้กระมังผู้หญิงยิงเรือก็เลยไม่เคยเหลือบแลสนใจใยดีในตัวจอมเพชฌฆาตผู้นี้ ทั้งๆที่เขามีรูปร่างองอาจสูงใหญ่กำยำละไม้พระเอกหนังทีวีสมัยปัจจุบัน เพื่อนสนิทของนายเทียมขนาดนั่งกินเหล้าเอะอะเฮฮาเป็นเพื่อนซีก็ยังเคยพูดเปรยๆตอนลับหลังนายเทียมว่า แหมนั่งใกล้มันแล้วขนลุกเกลียวชอบคนวะหนาวหนาวร้อนร้อนยังไงไม่รู้ ทั้งที่ไอ้เทียมมันก็ไม่ได้คิดร้ายอะไรกับข้าแม้แต่นิดเดียว ชั่วโมงนั้นกิตติศัพท์ความเป็นจอมเพชฌฆาตของนายเทียมแพร่ระบาดไปถึงหูของพวกโจรหลายก๊กหลายเหล่า พวกทำธุรกิจผิดกฎหมายก็ต้องการได้ตัวไปเป็นสมุนไปเป็นบริวาร อันกิตติศัพท์ดังว่านี้ไม่ใช่เกิดจากการตะเวนฆ่าสัตว์เศรษฐกิจอย่างเดียว หากแต่ร่ำลือกันกระฉ่อนว่าคราวหนึ่ง นายเทียมกลัดมันไม่มีที่ระบาย ก็เลย แวะไปใช้บริการที่ซ่องนางโลมแห่งหนึ่ง ครั้นแล้วด้วยพลังวังชามหาศาลประกอบกับความเป็นผู้มีร่างกายใหญ่โตผิดมนุษย์ยุคนั้น นะ คือคนไทยสมัยก่อนส่วนสูงโดยเฉลี่ยผู้ชายหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรผู้หญิงหนึ่งร้อยห้าสิบห้าเซนติเมตร แต่นายเทียมเนี่ยสูงรวมหนึ่งร้อยเก้าสิบเซนติเมตร เป็นเหตุให้หญิงนางโลมทนทานเขาไม่ไหวถึงขั้นร้องโอดโอยต่อว่าต่อขานเสียงเอ็ดอึง ข้างฝ่ายแมงดาคุมซ่องเข้าใจผิดคิดเองเออเองว่าแขกนักเที่ยวทำร้ายนางโลมที่ตัวควบคุมอยู่ แมงดาร่างกำยำหลายคนก็เคาะประตูห้องเรียกนายเทียมออกมาหวังจะกระทืบสั่งสอน ปรากฏว่านายเทียมคนเดียวไม่มีอาวุธติดตัวสามารถใช้อาวุธเท่าที่หาได้ในมือ ใกล้ๆมือเช่นเก้าอี้ขวดโซดา สู้กับสนับมือไม้พลองกระบองสั้นและดาบยาวของพวกแมงดาได้ไม่เป็นรอง แถมทุบตีแมงดาทั้งขโยงจนสลบเหมือดไปตามๆกัน เมื่อเรื่องลือกระฉ่อนไปทั่วทุกมุมเมืองเพราะกรุงเทพปีกระนนไม่ได้กว้างใหญ่กระไรนัก ทางผู้รักษากฎหมายก็เริ่มเพ่งเล็งว่านายเทียมเป็นบุคคลอันตราย ข้างฝ่ายทรชนคนร้ายก็เพ่งเล็งว่าไอ้หมอนี่น่าจะเอาตัวมาร่วมแก๊งเพราะมันเก่งฉกาจปานจอมยุทธในหนังจีน ความจริงประวัติความเป็นมาของนายเทียมช่วงที่อยู่เมืองหลวงนะยาวมากเพราะบุคลิกของเขาดูเหมือนกวักมือเรียกอันตรายมาสู่ตัวเอง ใครที่ขลาดหวาดกลัวจะหลบลี้หนีห่างไปใครๆที่นึกว่าตัวเองก็หนึ่งในสยามจะหาทางปราบนายเทียมให้จงได้ เพื่ออาศัยชื่อเสียงของนายเทียมก้าวขึ้นสู่ความยิ่งใหญ่และตำรวจก็คอยรบกวนนายเทียมอยู่เนืองๆราวๆห้าปีที่ใช้ชีวิตคนกรุง นายเทียมไม่เคยก้มหัวให้อิทธิพลใดๆเขาตระเวนรับจ้างฆ่าสัตว์ จนกระทั่งถึงวันที่ทางการตั้งโรงฆ่าสัตว์ขึ้นที่จังหวัดนนทบุรี ส่วนสัตว์เศรษฐกิจจำพวกสัตว์เล็กสัตว์น้อยก็งดไม่ส่งเสริมอีกโดยบอกว่าสัตว์เหล่านี้มีขายตามตลาดสดแล้วจงไปหาซื้อที่เขาชำแหละขายได้ตามใจชอบ อาชีพของนายเทียมก็เลยเข้าสู่จุดสิ้นสุดตามกฎที่ว่าเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป ชั่วโมงนั้นถนนจากเมืองชลตัดไปถึงเมืองตราดสภาพเป็นถนนลาดยางมะตอย ที่ชาวบ้านเรียกขานกันว่าถนนดำลักษณะเป็นถนนขนาดสองเลนให้รถวิ่งสวนกันได้เหมือนกับถนนตามชนบทธุรกันดารสมัยนี้ นายเทียมตัดสินใจอำลาเมืองหลวงเดินทางไปด้วยรถเมล์โดยสารระหว่างจังหวัดกลับสู่อำเภอขลุง พอไปถึงแล้วถึงได้รู้จากพรรคพวกที่นั่นว่าตำแหน่งเพชฌฆาตโรงฆ่าสัตว์มือสองว่างลงพอดี เนื่องจากมือหนึ่งไปมีเหตุแทงกับลูกเรือตังเกแล้วเสียชีวิตทั้งคู่ นายเทียมก็เลยได้สวมบทเพชฌฆาตมือสองอยู่ระยะหนึ่งมีรายได้มากพอสมควร เนื่องจากแข็งแรงมีพลังมหาศาลฆ่าสัตว์แล้วสามารถชำแหละสัตว์ใหญ่เช่นหมูควายได้อย่างคล่องแคล่วซึ่งมือหนึ่งทำไม่ได้เหมือนเขา เงินทองเก็บออมไว้จากทั้งจากงานในกรุงเทพและงานที่ขลุง มีพอสำหรับซื้อที่ดินแถบถิ่นอำเภอคลองใหญ่ จนมีเรื่องฆ่าคนตายต้องหลบหนีการตามล่ามายังขลุง บัดนี้เขาอายุเกินสามสิบแล้วเข้าวัยกลางคนอีกทั้งเชื่อมั่นในฝีมือตัวเองว่าไม่เป็นสองรองใคร กอบกับทางการเริ่มส่งเสริมให้เกษตรกรภาคตะวันออกปลูกต้นยาง ถ้าเขาซื้อที่ดินซึ่งราคายังถูกอยู่สัก สามสิบสี่สิบ ไร่ เอาต้นกล้ายางมาลงไว้รออีกแค่ หกเจ็ด ปีก็สามารถกรีดยางได้ ต้นยางเป็นพืชทนทานต่อสภาพดินฟ้าอากาศและก็งอกงามได้บนผืนดินบนลูกรังแบบดินเมืองตราด คิดเสร็จก็ดำเนินเรื่องตามที่คิดซื้อที่ดินสี่สิบไร่ปลูกยาง ระหว่างรอการเจริญเติบโต ก็ให้ญาติพี่น้องช่วยดูแล ญาติสามารถปลูกสับปะรดแซมตามช่องว่างระหว่างต้นยางหาเงินใช้โดยไม่ต้องแบ่งให้นายเทียม ขอเพียงช่วยรดน้ำขจัดวัชพืชให้บ้างก็โอเคแล้ว ช่วงที่รีรออยู่ที่ขลุง เขายังรับงานเป็นเพชฌฆาตมือสองไปเรื่อยๆรวมๆแล้ว นับจากเริ่มอาชีพฆ่าสัตว์น้อยสัตว์ใหญ่ คาดว่าน่าจะผ่านการสังหารผลาญชีวิตพวกมันเฉียดเฉียดแสนชีวิตเรียกว่าเป็นจอมทำบาปอย่างหาตัวจับได้ยาก ประมาณหกปีเศษต่อมานายเทียมอายุเกือบห้าสิบแต่ว่าสุขภาพยังแข็งแรงเหมือนคนวัยฉกรรจ์ กล้ามเนื้อยังทรงพลังไม่ต่างกับสมัยที่เขายังหนุ่มแน่น ระหว่างนั้นคงจะเป็นด้วยบุพเพสันนิวาสชักนำเขาให้ได้พบสาวใหญ่ร่างบึกบึนคนหนึ่ง มาสมัครเป็นพนักงานชำแหละเนื้อที่โรงฆ่าสัตว์หล่อนเกิดพึงใจรูปร่างหน้าตาของนายเทียม ถึงกับทอดสะพานให้เขาบ่อยๆฝ่ายนายเทียมอยู่เป็นโสดมาช้านานก็อยากจะมีคู่เรียงเคียงหมอนเหมือนกับชาวบ้านเขาบ้าง ฉะนั้นเมื่ออีกฝ่ายเสนอและอีกฝ่ายก็ตอบสนอง ไม่นานนักนายเทียมกับนางสาวสารพีก็อยู่กินกันฉันผัวเมีย เก็บเงินออมเงินไปปลูกบ้านที่สวนยางอำเภอเขาสมิง บ้านเป็นเรือนไม้ใต้ถุนสูงหลังใหญ่ถนัดใจ เนื่องจากชั่วโมงนั้นไม้ในป่ายังไม่ค่อยถูกลักลอบตัดไปขาย ว่าจ้างแรงงานท้องถิ่นไปตัดมาแปรรูปเป็นไม้กระดานและไม้ฝาได้อย่างสบาย จะลงทุนหนักหน่อยก็ตรงที่มุงหลังคาด้วยกระเบื้องเพราะว่าการมุงด้วยหญ้าแฝกหรือว่าสังกะสีไม่ทนทาน ยิ่งสังกะสีเวลากลางวันจะคายความร้อนจนอยู่บนบ้านไม่ไหว ระยะนั้นเมืองไทยเจริญด้านวิทยาการแผนใหม่ขึ้นมากการฆ่าสัตว์ใหญ่ก็เริ่มใช้ไฟฟ้าช็อตแทนวิธีเดิมๆซึ่งน่าเสียวไส้ นายเทียมกับเมียมีที่อยู่ที่ทำกินไว้แล้ว ก็เลยล้างมือจากอาชีพเพชฌฆาตกลับบ้านที่อำเภอเขาสมิงจังหวัดตราด และให้เผอิญว่าช่วงนั้นเกิดเรื่องสถานฟ้าสะเทือนดินขึ้นที่นั่น กล่าวคือมีการขุดพบพลอยแดงที่อำเภอเขาสมิง เป็นพลอยชั้นดีวิเศษหายากมูลค่าซื้อขายมากมายมหาศาล บางเม็ดที่มีขนาดใหญ่ราคาเป็นแสนใหญ่มากก็ราคาเป็นล้าน นายเทียมผ่านชีวิตมาร้อยเอ็ดเจ็ดย่านน้ำมีวิสัยทัศน์กว้างไกลก็รีบทุ่มเงินทั้งหมดกว้านซื้อที่ดินจากเพื่อนบ้านในราคาถูกๆเพื่อนบ้านก็ยังโง่งมไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเห็นนายเทียมให้ราคางามก็เลยยอมขายให้ได้โดยง่าย ไม่ช้าไม่นานนายเทียมสามารถแบ่งที่ดินให้นักเผชิญโชคเช่าขุดพลอยเป็นแปลงแปลง แปลงละ สามถึงห้า วาอย่างมากไม่เกินสิบวา ได้เงินจากค่าเช่าที่ขุดพลอยเป็นจำนวนมาก แถมตัวเองกับเมียก็ช่วยกันขุดพลอยบนที่ดินที่กันไว้สำหรับแสวงลาภ ได้พลอยแดงเม็ดงามๆไปขายที่ตลาดรับซื้อพลอยเขตเมืองจันทร์ กระทั่งได้ชื่อว่าเศรษฐีเงินล้านกับเขาเหมือนกัน อยู่มาวันหนึ่งนายเทียมขุดเจอพลอยแดงขนาดใหญ่กว่าที่เคยขุดได้ ประเมินแล้วน่าจะมีราคาเรือนแสนแต่จะกี่แสนก็ต้องให้ทางร้านรับซื้อเขาตีราคาอีกทีหนึ่ง ค่ำๆของวันที่ขุดได้นายเทียมครึ้มอกครึ้มใจซื้อเหล้ายาปลาปิ้งมาเลี้ยงดูพรรคพวกเพื่อนฝูง ครั้นเหล้าเข้าปากจนมึนเมาประกอบกับร่างใหญ่ใจถึงไม่กลัวใคร นายเทียมก็ได้เผยให้พรรคพวกรู้ว่าตนพบ เจอพลอยแดงขนาดใหญ่ขนาดเรือนแสนอีกแล้ว เวลานี้ตนมีเงินฝากในบัญชีกว่าล้านห้าแสนบาทแล้ว ถ้ารวมเงินที่ขายพลอยเม็ดนี้ได้ตนอาจจะมีเงินถึงสองล้านซึ่งเท่ากับถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งถึงสี่ใบสมัยนั้นรางวัลที่หนึ่งแค่ห้าแสนบาท เงินทองเป็นของบาดใจเงินอยู่ในธนาคารก็แล้วไปแต่ถ้าเงินยังอยู่ในสภาพดิบๆคืออยู่ในเพชรพลอยใครเอาไปขายเงินก็เป็นของคนนั้นเพราะพลอยแดงไม่มียี่ห้อหรือว่าเครื่องหมายการค้าว่าเป็นของใครคนใดคนหนึ่ง ปรากฏว่าคืนนั้นบ้านนายเทียมถูกโจรก๊กหนึ่งบุกเข้าปล้น พวกโจรใช้ผ้าขาวม้าโพกหัวปิดบังใบหน้าโผล่แต่ลูกในตาอย่างเดียว นายเทียมอยู่ในอาการสลึมสลือด้วยฤทธิ์เหล้าไม่นึกไม่ฝันว่าจะมีโจรปล้นไม่ทันได้ระวังตัวหรือว่าเตรียมรับมือใดๆทั้งสิ้น พวกโจรรุมฟันแทงแล้วทุบด้วยไม้จนเขาสลบคาบ้าน ส่วนนางสารพีโชคดีเนื่องจากช่วงเข้าด้ายเข้าเข็มได้ลงไปปลดทุกข์ที่ส้วมซึ่งปลูกห่างจากเรือนใต้ถุนพอสูงพอสมควร แววเสียงโจรขู่คำรามและเสียงการต่อสู้ตกใจกลัวก็ได้แต่หลบเงียบอยู่ในส้วม รอจนเสียงพวกโจรผละจากเรือนไปไกลแล้วจึงย่องขึ้นไปจุดตะเกียงดูอาการผัว พบว่าในเทียมถูกฟันแทงหลายแห่งแต่ว่าไม่โดนที่สำคัญเช่นแผงอกหน้าท้องก็เลยไม่ตาย แต่บาดแผลที่ร่างกายล้วนแต่ฉกรรจ์น่ากลัวมากเลือดสดๆไหลนองจนพื้นบ้านแดงฉานไปหมด รู้ในเวลาต่อมาว่าพลอยเม็ดใหญ่หายไปจากที่ซ่อนประมวลเหตุการณ์แล้วเชื่อว่าเกลือเป็นหนอน พรรคพวกเดียวกันที่ร่วมวงกงสุราตอนหัวค่ำนั่นแหละไปชักชวนพวกอื่นมาเล่นงานนายเทียมเพื่อปล้นเอาพลอยแดง บาดแผลที่ร้ายแรงกว่าส่วนอื่นก็คือโดนฟันเข้าที่เอ็นร้อยหวายใต้น่องทั้งสองข้าง พวกโจรคนคงจะเห็นว่าแก่แล้วเมาก็เมาแอยังมีฤทธิ์มากก็เลยฟันตัดเอ็นเท้าให้ขาดสะบั้น คนเรายืนไม่ได้สักอย่างเดียวให้เก่งเป็นจอมยุทธในหนังจีนก็จะสู้ใครไหว ถ้าย้อนระลึกถึงความหลังนางสารพีจะนึกออกทันทีว่าสมัยทำงานเป็นเพชฌฆาตที่โรงฆ่าสัตว์ มีวัวควายหลายต่อหลายตัวที่มันรักตัวกลัวตายเพ่นโผนจนฆ่ามันไม่ถนัด ถ้าอย่างเนี้ย นายเทียมจะใช้ดาบคมกริบตัดเอ็นข้อเท้ามันซะก่อนมันยืนไม่ได้ดิ้นก็ไม่สะดวกเพชฌฆาตก็จะเชือดเนื้อเถือหนังยังไงก็ย่อมทำได้ตามใจชอบ รุ่งขึ้นร่างโชคเลือดอาการร่อแร่เจียนเป็นเจียนตายก็ถูกนำขึ้นรถกระบะไปส่งโรงพยาบาลประจำจังหวัด แพทย์ที่นั่นก็ช่วยอะไรไม่ได้มากเพราะทางวิทยาการทางการแพทย์ปีนั้นยังล้าหลังกว่าปัจจุบันหลายเท่า ดูแลรักษากันเป็นเดือนๆบาดแผลภายนอกก็ค่อยๆทุเลาเบาบางแต่แผลที่น้าที่เท้าเนี่ยเริ่มเน่า ทางเดียวที่จะช่วยไม่ให้ความเน่าลุกลามก็คือตัดเท้าทิ้งทั้งสองข้าง ตัดแล้วรักษาจนแผลแห้งสนิทจัดหาเท้าเทียมมาใส่ให้แทนเท้าจริง แต่เท้าเทียมสมัยนั้นรูปแบบก็เป็นรองเท้าสวมถึงเข่าใส่นานๆเนี่ยจะเกิดปัญหาด้านผิวหนัง และที่สำคัญคือนายเทียมมีอาการทางสมอง ผลจากการโดนทุบหัวด้วยไม้ทำให้นายเทียมกระตุกงึกงักงึกงักตลอดเวลา คล้ายคนเป็นสันนิบาตลูกนกกระตุกแล้วจะเสียการทรงตัวล้มง่ายล้มแล้วลุกยาก หนักเข้าก็เลยต้องอยู่ที่ใต้ถุนเรือนเท่านั้นเพราะขึ้นบ้านนี่จะเสี่ยงกับการพลัดตกบันไดตาย ตกลงรายได้ต่างๆทั้งจากสวนยางและให้คนเช่าหน้าดินขุดพลอย นางสารพีก็เป็นคนรับไปเนื้อเนื้อคนเดียว ครั้นผัวป่วยนานจนหมดสมรรถภาพทางเพศนางสารพีก็หาวิธีแก้เครียดด้วยการมีอะไรอะไรกับนักเผชิญโชค ที่ทยอยมาขุดพลอยรุ่นแล้วรุ่นเล่า กว่าการขุดพลอยจะปิดฉากหลังจากพลอยแดงเกลี้ยงฉาดไปจากเขาสมิง นางสารพีมีลูกติดติดกันถึงสี่คนแต่ละคนขาวขาวดำดำผิดกันลิบลับ บ่งชัดว่าเป็นลูกแม่เดียวแต่คนละพ่อ ข้างฝ่ายญาติพี่น้องของนายเทียมซึ่งเปิดพื้นที่ให้นักเผชิญโชคขุดพลอยเช่นเดียวกัน ครั้นที่ดินเป็นหลุมลึกหมดสภาพความเป็นที่ ต่างก็พากันแยกย้ายไปหากินในถิ่นอื่น พวกที่ยังอยู่ไม่มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งอะไรกับครอบครัวนายเทียม เพราะว่านายเทียมเป็นคนไม่เอาพี่เอาน้องนายเทียมก็เลยชอกช้ำระกำใจอยู่เพียงลำพัง กับความแก่เฒ่าที่มาเยือนแล้วก็เมียกับลูกซึ่งเกิดกับใครก็ไม่รู้ การต่อมาจะด้วยกลเม็ดอย่างไรก็เหลือเดา สมบัติพัสถานและเงินทองในธนาคารถูกเปลี่ยนมือจากชื่อนายเทียมเป็นของนางสารพีจนหมดสิ้น นางเพิ่งจะอายุสี่สิบต้นๆยังแข็งแรงแล้วก็มั่งมีพอที่ผู้ชายจะเสนอหน้ามารับช่วงในความเป็นผัว ทีแรกก็ลักลอบได้เสียกันลับๆต่อมานางสารพีก็นำผัวตัวจริงไปฝากไว้ที่วัดให้พระสงฆ์องค์เณรช่วยดูแล อ้างว่าผัวชอบคิดฆ่าตัวตายระวังกันไม่หวาดไหว จากนั้นก็รับปากว่าจะส่งเสียเงินทองไม่ให้พระเณรต้องเดือดร้อน แต่เอาเข้าจริงๆนางสารพีก็หายเงียบไปอยู่กินกับผัวลับๆอย่างออกหน้าออกตาโยนภาระรับผิดชอบให้วัดรับเอาไป ความแก่และพิการพรากรังสีอำมหิตไปจากนายเทียมจนหมดสิ้น พระเณรให้กินข้าวก้นบาตรอิ่มหนำแล้วก็พาไปนั่งนั่งนอนนอนอยู่แถวศาลาท่าน้ำข้างๆวัด ให้เขาอยู่บ่นกับหมากับแมวที่คนนำมาปล่อย บ่อยครั้งเขาก็ร้องอุทธรณ์ให้กับพระกับเณรว่าหมาพวกนี้มันเลวบัดซบเชียวครับ ผมนั่งเพลินๆมันดันย่องมายกขาเยี่ยวรถหลังผมอะครับ พระเณรพอจะรู้ประวัติในอดีตของนายเทียมจากปากคนละแวกนั้น ฟังเขาโอดครวญแล้วท่านก็ได้แต่ปลงอนิจจัง เออคนเราขนาดหมูหมามันยังมองไม่เห็นคุณค่าราคาของตัว มันจะเหลืออะไรล่ะ เขาฆ่าสัตว์มานับแสนชีวิตถึงคราวชะตาตกก็ควรจะอยู่หรอกที่มันจะมาทวงหนี้ทวงกรรมเอาบ้าง วันหนึ่งนายเทียมหายตัวไปจากศาลาท่าน้ำพระเณรตามหาเท่าไหร่ก็ไม่พบไม่เจอแม้แต่เงา กระทั่งเขากลายเป็นศพขึ้นอืดลอยน้ำถึงได้รู้ว่าตกน้ำตาย สิ่งที่น่าอัศจรรย์ใจก็คือใบหน้าศพมีอาการหูตาเหลือกปากอ้าตาค้าง คาดว่าคงจะเห็นอะไรสักอย่างซึ่งน่ากลัวมากความตกใจสุดขีดทำให้เขาเผ่นหนีจนตกน้ำตาย ดังนั้นด้วยความเมตตาธรรมค้ำจุนโลกทางวัดจึงนำศพใส่โลงไปตั้งสวดให้สามวัน ก่อนจะฌาปนกิจจนแล้วเสร็จโดยไม่มีญาติพี่น้องมาร่วมในงานศพแม้แต่รายเดียวครับ วันนี้จะเล่าเรื่องของข้าราชการผู้ใหญ่ท่านหนึ่ง ซึ่งท่านมีตำแหน่งเป็นถึงผู้ว่าราชการจังหวัดครับ มีเรื่องประหลาดเกิดขึ้นกับท่านหลายครั้งหลายคราวจนหลายคนนำมาโจษจันกันอย่างหนาหูอยู่สมัยหนึ่ง แต่ว่าคนบางกลุ่มบางคนก็บอกมันเป็นเรื่องบังเอิญบางก็บอกว่ามันเป็นเรื่องธรรมดา แต่ตัวท่านผู้ว่าท่านบอกว่าท่านเชื่อเชื่อในอานุภาพของการสวดมนต์ภาวนา เชื่อในอำนาจพุทธคุณของเหรียญที่ท่านห้อยคอไว้เป็นประจำเพียงเหรียญเดียว ครั้งแรกเกิดขึ้นเมื่อสมัยที่ท่านยังรับตำแหน่งผู้ว่าอยู่ทางภาคอีสาน ครั้งนั้นหนังสือพิมพ์ลงข่าวเกลียวกล่าวว่ามีกลุ่มผู้ร้ายกลุ่มใหญ่ยิงถล่มรถผู้ว่าด้วยอาวุธสงครามนานาชนิด จนมีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บไปหลายราย สำนักข่าวหลายสำนักเทน้ำหนักไปที่ฝีมือของกลุ่มผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ ซึ่งสมัยนั้นกำลังฮิตแล้วก็เรืองอำนาจในเขตภาคอีสาน แต่พอยืนยันมาอีกทีหลังจากนั้นไม่กี่วัน ข่าวก็บอกว่าเป็นฝีมือของกลุ่มผู้ลักลอบตัดไม้ที่ต้องการแสดงศักยภาพ ให้หน่วยงานของทางการได้เห็น ครั้งนั้นจากการเช็คดูผู้บาดเจ็บและผู้เสียชีวิต ปรากฏว่าไม่มีท่านผู้ว่า เพราะอะไรครับก็เพราะว่าท่านผู้ว่าไม่ได้ไปด้วยตามกำหนดเดิมแล้วท่านผู้ว่าจะต้องไปรถขบวนนั้นจริงๆแต่บังเอิญท่านติดเลี้ยงเพลพระในจังหวัดก็เลยให้ข้าราชการท่านอื่นล่วงหน้าไปก่อน โดยท่านให้เหตุผลว่าขออยู่ยกสำรับอาหารประเคนเจ้าอาวาสเสียก่อน ด้วยเหตุผลเพียงเท่านี้จริงๆท่านก็เลยรอด เหตุผลเล็กๆน้อยๆแบบนี้แหละที่ทำให้ท่านรอดจากอุบัติเหตุเพศภัยหลายครั้งหลายคราว จนนักข่าวท้องถิ่นเอาไปแซวกันเล่นๆว่าจอมบังเอิญหรือว่าจอมแคล้วคลาด เรื่องมหัศจรรย์เล็กๆน้อยๆเกิดขึ้นกับท่านหลายครั้งหลายเหตุการณ์ ทีนี้มาพูดกันถึงเรื่องเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น นายภูมิแกมาร้องทุกข์กับผู้ว่า แกบอกได้เอาโฉนดที่นาไปจำนองกันนายทองแดงไว้ ถึงเวลามาถ่ายคืนนายทองแดงรับเงินไปแล้วกลับไม่คืนโฉนดที่นา ซ้ำยังโมเมเที่ยวโพลธนาว่านายภูมิยังไม่ได้ชำระเงิน ซ้ำยังค้างค่าดอกเบี้ยอยู่มากมาย แล้วก็บอกว่าอาจจะยึดที่นาในภูมิไวๆนี้ก็ได้ ชาวบ้านหลายคนก็เจอเหตุการณ์แบบนายภูมิเนี่ยแต่ไม่มีใครช่วยอะไรได้ เพราะว่าพวกทางอำเภอก็ได้รับผลประโยชน์ตอบแทนจากนายทองแดงด้วย เรื่องคาราคาซังเนี่ยถูกดองไว้ที่อำเภอเป็นเวลานาน นายภูมิก็เสียดอกที่ไม่เป็นธรรมให้นายทองแดงไปเรื่อยๆการเจรจาที่อำเภอก็ล้มเหลวครั้งแล้วครั้งเล่าแผนการชั่วนี้ชาวบ้านรู้ดี ว่าเกิดมาจากหัวคิดของนายพิภพคนสนิทของนายทองแดง ซึ่งชาวบ้านไม่มีใครกล้าทำอะไรเพราะกลัวอิทธิพล จนวันหนึ่งโอกาสก็นายภูมิมาถึง ก็บังเอิญที่ มีพรรคพวกไปรู้จักท่านผู้ว่า สมัยก่อนการที่จะไปปรึกษาขอความช่วยเหลือจากคนในเครื่องแบบเป็นเรื่องที่เป็นไปได้ยากยิ่งโดยเฉพาะตาสีตาสา ยิ่งเป็นตำแหน่งพ่อเมืองก็ยิ่งยาก แต่ท่านผู้ว่าท่านนี้เป็นคนแรกๆที่ลงไปคลุกอยู่กับประชาชน จึงนับเป็นโชคดีของนายภูมิที่ท่านสละเวลาออกมารับฟังปัญหาของนายภูมิ เพื่อนนายภูมิพานายภูมิไปพบท่านที่จวน หลังจากนั้นไม่กี่วันท่านผู้ว่าก็ได้วานข้าราชการในอำเภอท่านหนึ่ง ให้ไปบอกนายทองแดงเตรียมหลักฐานเข้าพบ พร้อมสั่งคนให้ตามนายภูมิไปพบ พร้อมหน้ากันที่จวนด้วย เมื่อได้พบกันพร้อมหน้าท่านผู้ว่าก็ได้ใช้กลเม็ดให้นายทองแดงเอาโฉนดคืนแก่นายภูมิ เมื่อพบว่าเอกสารสัญญามีข้อพิรุธชัดเจนหลายอย่าง นะ แต่ก็ไม่สำเร็จท่านผู้ว่าก็เลยใช้หลักจิตวิทยาโดยพูดจาโน้มเอียง ให้ทั้งคู่ดื่มน้ำสาบานว่าจะพูดความจริง ซึ่งก็ไม่ได้มีผลต่อหลักของกฎหมายแต่ท่านผู้ว่าท่านก็เลือกใช้ แล้วก็เป็นเวลาที่ไม่ได้อยู่ในการปฏิบัติหน้าที่ราชการพอที่จะเป็นช่องโหว่ให้ผู้คนตำหนิ ท่านผู้ว่าตั้งเงื่อนไขคำสาบานว่าถ้าใครพูดไม่จริง ก็ขอให้มีอันเป็นไปฉิบหายตายโหงซึ่งทุกคนก็กล่าวตาม แม้ว่านายทองแดงกับนายภูมิจะออกอาการต่างกันออกไปก็ตาม กล่าวคือนายทองแดงกับนายพิภพคนสนิทจะมีสีหน้าประหวั่นพรั่นพรึง แต่ก็ยังยอมดื่มน้ำในขันที่แช่เหรียญหลวงพ่อที่ท่านผู้ว่าห้อยคออยู่ บ่ายวันนั้นหลังจากที่ทุกคนแยกกันกลับก็ดูเหมือนกับว่าคำสาบานที่ได้กล่าวออกไป จะทำหน้าที่ของมันได้ทันตาเห็นทีเดียว บ่ายวันนั้นรถของนายทองแดงและพวกเสียหลักพลิกคว่ำทำให้นายพิภพถูกรถทับหัวจนตาย นายทองแดงแขนขวาขาดคนอื่นที่ไปด้วยบาดเจ็บเล็กน้อย เหตุการณ์นั้นชาวบ้านเอามาโจษจันกันอยู่ไม่ขาดปาก จนวันหนึ่งนายทองแดงแอบดอดเข้าพบท่านผู้ว่าพร้อมเอกสารหลักฐานและขอคืนเงินจำนวนหนึ่งพร้อมโฉนดคืนให้แก่นายภูมิ โดยขอร้องให้ท่านผู้ว่าช่วยไกล่เกลี่ยอย่าให้นายภูมิเอาเรื่องให้ยุ่งยากกันอีก ท่านผู้ว่าก็ได้จัดการให้ หลังจากที่นายทองแดงได้คืนทรัพย์สินให้นายภูมิก็ไม่ปรากฏว่ามีเรื่องแบบเดิมๆเกิดขึ้นอีก แม้จะยังมีคนไปกู้หรือเอาโฉนดไปจำนองอีกก็ตามซ้ำยังดูเหมือนว่าจะเป็นคนพูดจาง่ายดายรู้เรื่องกว่าเก่าด้วย ถึงแม้นายทองแดงจะไม่ยอมเล่าอะไรให้ใครฟังก็ตามแต่ก็คิดว่าทุกคนก็พอจะรู้ เรื่องนี้เป็นเพียงเรื่องเล็กๆน้อยๆในอีกหลายๆเรื่องแต่ก็มีเรื่องใหญ่อีกเรื่องหนึ่งที่เกิดขึ้นกับคนหลายๆคนแล้วก็มีท่านผู้ว่าอยู่ในจำนวนนั้นด้วย นั่นก็คือเหตุการณ์เครื่องบินตกที่ทุ่งรังสิตที่เป็นข่าวเกรียวกราวไปทั่วประเทศเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ กว่า เหตุการณ์ครั้งนั้นมีผู้เสียชีวิตยกลำมีรอดเพียงสองคนคือท่านผู้ว่ากับชายหนุ่มอีกคนหนึ่งที่นั่งเยื้องๆกัน โดยหนุ่มคนนั้นเป็นคนจังหวัดนครปฐม เห็นบอกว่าการที่เดินทางมาไฟล์นั้น บอกว่าจะรีบมาแต่งงาน หนังสือพิมพ์ตีข่าวไม่เพียงแต่เมืองไทยเท่านั้นยังกระจายข่าวความมหัศจรรย์ของผู้รอดชีวิตทั้งสองด้วย เมื่อนักข่าวรุมสอบถามว่าท่านห้อยพระอะไรท่านก็บอกไม่มีอะไรพิเศษมีเพียงเหรียญนี้เหรียญเดียวที่ห้อยติดคอเป็นประจำ พร้อมทั้งควักเหรียญออกมาให้ดูช่วงนั้นก็เลยมีคนแห่กันไปเช่าเหรียญรุ่นนั้นมาห้อยกันเต็มไปหมด และหลังจากนั้นไม่นาน เมื่อนักข่าวไปเจอท่านอีกแล้วก็ถามท่านอีกว่ามั่นใจในพุทธคุณของเหรียญนั้นแค่ไหน ท่านก็ตอบแบบยิ้มยิ้มพูดทีเล่นทีจริงว่าการคล้องพระนี่นอกจากจะคล้องที่คอแล้วก็อย่าลืมคล้องที่ใจด้วย ว่าแล้วท่านก็ยกเอาบทเพลงบทหนึ่งของนักร้องบ้านเดียวกับท่านขึ้นมาร้องให้ฟังว่า ไม่มีธรรมะแต่พระเต็มอกพระท่านไม่ปกป้องคนเสเพล ท่านก็คงพูดจริงนะครับ ถ้าใครมีโอกาสไปแถวสุพรรณบุรีก็ หาโอกาสไปแวะสวัสดีแล้วก็ถามท่านด้วยว่าท่านห้อยพระอะไรครับ เวลาหมดแล้วท่านผู้ฟังที่เคารพขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์ยอดพบกันใหม่วันต่อไปครับสวัสดีครับ